สบายดี สบายดีเด้อ สบายดีงามๆ ทิพย์น้อยลอลีลา สบายดีตอนเย็นมา มาถึงเจ้าบ่ฮู้แนวสิกิน ต้มข้าวเปียกข้าว นี่เครื่องปรุงเฮา เลือดก็มีแต่ว่าข้อยบ่ได้เอา ข้อยบ่มักปานใด ข้อยก็เลยบ่เอา
จุกๆ เลย เต็มถ้วยเลย
คุกพ่อเต็มถ้วยเลย
<laughs> ของพ่อยังเต็มถ้วยเลยบ่ลูก
กินลูกกิน เป่าเด้อ
จนเต็มมือ
เด้อ
เต็มถ้วย
กินนำกันพี่น้อง มา บ่มีซอสเด้อพี่น้อง
แล้วก็อยู่แจ่วซอสอันนี้ก็เอามาถอกใส่
อีหยังนี่แม่
เพี้ยน บ่เพี้ยนบ่ล่ะ
แม่ อีหยังนี่
เพี้ยนก็เป็นหยัง
แม่
อย่าเฮ็ดถั่วงอก ถั่วงอก
กินโลด อยากกินโลด
บ่กินแล้วกินบ่ได้ดอก เจ้าบ่ได้กินผัก
มันขมปะ
ถือหยอดถือเอา เอา เอา
โอ้เนาะ เต็มเลยพี่น้อง
จากเผ็ดจากเลย
มีน้ำตาลบ่แม่
เอาลูก
เออ น้ำตาล
ติงมาติงมา
มันนัวแล้วลูก
เอาเลย
อยากใส่อะ
ใส่ยัง
เค็มไป
ใส่นี่
ใส่นิดหนึ่ง
เอารสนี่บักนาว
ใส่
เด้บักนาว
โอ้ น้ำตาล
อยากใส่น้ำตาล
นี่น้ำตาลกระปุกไปเด้ เป่าลูก ฮ้อนได้นั่น ลวกซบได้
คนหลายอยู่เลยวันนี้ก็เจ็ด
อีบ้าเขาตัก
เบิ่งไง เขาหกมันเขาก็ไป ขี้เหงื่อเขายังบ่ได้เก็บแม่นบ่
เก็บอยู่
เออ เขาเมื่อยคือกันเนาะ ใส่หลายอีหลี หมักน้ำตาลแต่ได้ทิพย์น้อยได้
กินลูก กิน กิน กิน
มันยังฮ้อน เป่าให้แน่
เลย เลย เลย
น้ำขล้น
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวดอนถือจะได้
ใส่มะนาวส้ม
บ่มีสี บ่ใส่น้ำตาล บ่ใส่ซอสเลย
อ้าว ใส่ซอสไหม ว้าว
หมดบ่พี่น้อง
บ่หมด
มาติดตามนำกันเด้อ ถึงเจ้าว่าสิหมดบ่ ถ่ายคลิป
บ่หมด
บ่หมดบ่ลูกเจ้า เจ้าหมดบ่เจ้า
หมด
อ้าว ลองเบิ่งเจ้า พ่อเจ้ากับเจ้าไผสิหมดเนาะ ถ่ายคลิปมาติดตามนำกันว่าสิหมดบ่หมดจุมเจ้า
พ่อเฮายังบ่หมด
โดย เอามาลุ้นกัน โอเค โอเค มาลุ้นกันเบิ่ง เออ โอเค หมดเด้อเจ้าเด้อ โดย กินกันเลย
มันยังฮ้อน
แซ่บ
ฉันของคนละเพลง
สบายดี สบายดี
สบายดีบัก
บอกเลยนะ
สบายดีพี่น้อง
เต็มถ้วยมันก่อยเห็นบ่
เราแข่งกันมาอยู่ เขาจะเมื่อกว่ากัน
ตาใหญ่กว่าท้องนะ แซ่บเลย คือบ่เผ็ดวะ
โอ้
แม่มักถั่วป่ะนี่ แม่นี่มักถั่วปะ ขอยินเลยนะ
พอคิว
ฮะ
พอว่าคิวยังเป็นมักทั่ว
ตัวแดงนี่ อื่น ไม้ไม่อยากต่อบ่
ต้มข้าวเปียกเขาจ้ะ นี่รู้มั้ยละเมียนมาลูกอย่าดึงถิ่ม
มักถั่วกิ้ว
อยู่ปะ
โดย ข้างหลังเหมือนค่ะ
กินกับผักสลัดอ้าวพอจะมาหมดเด้อ มันน่าจะหมดแล้ว ดูนะเชื่อ
น้ำปกติพริกดิบบ่อยู่บ่
นี่ไงต้องหมดเนี่ยน้ำตัว
ปอกกินหมดแล้วเด้อ
ไปตัวไหนบ่
เก่งแท้
มาเอาอีกลูกมาเอาอีก
มันเอาอิ่มแล้ว
ผมมาเก่งเลย
นี่ในถ้วยยังมีอันอยู่ลูก ตัวเครื่องบ่
ตัวทั้ง ตัวนี้แซ่บกว่า
หวานน้ำถั่ว
เอ๊ะ
เจ้า
เอ๊ะ
อย่ามานะ กินแล้วเมียนลูก จะได้มัน
ถ้ากินหมดแล้วเด้อพอ
โอ้ยเก่งเลยทิพน้อยมันแข่งกันคุณเจ้า หมดละ
กระดูก เป็นมีกระดูก
เมื่อกินเพชรอย่างนี้ค่ะ ท้องบดีเราไปกินเพชร มองลง
เอปาหมดแล้ว
โน้ย
ปากินเห็นไหมแม่
ได้ลูกได้
เออ อิ่มแล้ว
นี่กินมันใหญ่เลย
เจ้าเก่งลูก
ใหญ่เลยกินมันนี่
เป็นคนเก่งลูกเอ้ย จุ๊บน้อยแล้วคนเก่งเจ้าเอ้ย
เขากินหมดหมดเลย
มาคอยกิน
เด็ดเดียว
เป็นไงมึงปะเป็นไงมึงเด้อเห็นข่อยเอาพอจะบ่ ฮะ
ยังไม่เห็นหลับ
เห็นบ่ ว่ากู
เห็นลูกเห็น
เอา เห็นแล้ว
ยังไปอีกหน่อยหนึ่ง
ใส่หมวกเนาะบ่เห็นเหรอ
ไปยังไปอีกหน่อยหนึ่ง
ได้เลยลูกมาแล้ว
ไปยังไปอีกหน่อยหนึ่ง
ถอยหลังออกมา เป็นความ
โอเคเห็นแล้ว
นั่นเด้
โอ้ยง่ายครับ
<laughs>
มาลูก
ครู
เร็วเลย
เขาจะบอกว่า เอาอีก
กระดูกหมูซื้อมาตั้งแต่มือจามเอ็นบ่
มา เอาถวยมา
มาขวดนี่คือหนาคือขิวบ่
ถวยอันนี้
ใส่จมูกเนาะเอาไปยังลูก
เอาไป
มาลูก
หน่อย
มันแปลงเมียนะผมว่า
เป็นหนึ่ง ก็เลือดนะมา แล้วกินมือพี่น้อง
หมดเก่งเลย หมดแล้วครับนะ
มันเป็นเรื่องก็จะมาแล้ว ไม่มาบอกเลย กินกันใหญ่
เดียวบอกเอามาใส่ตู้เมียนบ่บูดบ่
ไม่หรอก เดี๋ยววันนั่นแล้ว
เอาใส่ตู้เมียนจ้ะ
ตัวไหนยังทำ เอ้ย
อย่าลืม
บินดีลูก
เขาเอา
เสียบหรือเปล่า
เขาอิ่มแล้ว ให้แม่
หยิบเลยกับพ่อ เดี๋ยวมาถอยก่อนพอปรุงแล้วเลย
วัน
พอ
ยกเลยลูก
ไป ขึ้นมาเลย
ยกตัวเลย
จากมืออะไรกันนะ
เปิดเบิ่งโทรศัพท์ไปปะ
เห็นแล้วบ่ เห็นเลย
เดี๋ยว
ฮะ
บอกเลย แม่แม่มาเปิดมั้งดีหรือเปล่า เก่งหลายถิบหน่อยได้ที่หนึ่ง
เยี่ยม เก่งแท้
อ่า หนังหนังหนัง อะไรทีนี้
เจ้า ไปขึ้นไปล้างมือขึ้น พอละไป
พ่อยังประมาณ
โดย
แม่ก็ยังประมาณ
แม่
เอ๊ะ
ทิพน้อยมัดก่อน
แม่แม่ก่อนนะ ปอได้ที่สอง ที่แม่ก็ได้ที่สอง ยิ่งถูกกันคนมา
เป็ดทอดน้ำเลย ขายดี
แม่มดแก้วก่อนนั้นบ่มา ก่อนทันนะ
ทอดเอาทอดน้ำมัน
พัฒนาเนี่ย
ทอดลวกยำ ลวกเอาเป็น
จาน 20,000
ลวกเห็ดยำ
ครับที่หนึ่ง ครับที่หนึ่งมา ครับที่หนึ่ง คนละ ไอ้บ้าไปนำได้กินนม ไม่อยู่คนเดียวเลยบ้า
เดี๋ยวก็ย่าน
บ้าไปคนเดียวนะ ไปอยู่กับแม่ เอ้ยนมนมนมเอ้ยนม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 
ไปไปขึ้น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 ก่อน
เอ้ยนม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  ไปบ่ขึ้นได้
ไป4,400,000
หรือว่า
มือเดียว
เฮ้ยหรือว่า
ไม่รวมกัน
หมดจะ 20,000นะ
ไอ้แดงเอ๊ะ
อ่า
4,400,000 5 ล้านหมดละ
เขาชนะ
5 ล้านไป
มาเขาชนะ
5 ล้าน
คอยชนะคอยได้
ประมาณนั้นแหละ มวนเสาก็ซื้อเครื่องเขากันเรื่องกันวางล้านหนึ่งแล้ว
บัว
อืม
เบียร์ได้คนยังอยู่ กำไรอยู่เบียร์แล้ว เขาก็เก็บกระจายหมดละ โอนจ่ายมาละทั้งเบียร์ลาวทั้งเบียร์ฮะ
ไม่ยักแน่ๆเจ๊
จะออกบ่
ใช่
ไป
เนาะ เอากล่องให้ลูกด้วยนะ
อืม
ซื้อกล่องให้ลูกอีกสามตัว400,000ไป
ฉีดยาไปยัง คิวยังล่ะ
อะ มันบ่สด
อืม
แม่นบ่
ฉีดยานี่
ทำบอกใครไม่บอกอีกไหนเนาะ
มาก็ฉีดไปแล้ว
ตำมาสิแซ่บบ่แซ่บซับเนาะ
ฮะ
เอาตำมันนั่นเด้ เอาแซ่บบ่แซ่บแล้ว
แมวได้ที่หนึ่งแล้ว พอยังไม่ได้ แมวได้ที่หนึ่งแล้ว
ลอย
พอยังไม่ได้ที่หนึ่ง เอ๊ะ
กินบ่ หืม
เอ๊ะ แม่
เด้นี่เด้นี่ฮะ
แม่ น้ำกิน
หืม
ลูกกิน
ลูกศิษย์นี่ยังเหลือเด้ผักเขาก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวกันยัง
มาฮอดได้มาฮอดเด้อเข้ามาบ่
ไปเบียแล้ว ใครต้องคอยตักบ่หลายถึงจะตักพอดีกินประสาทเขากินบ่หมด เดี๋ยวนี้ ท้องเขาบ่อยากดี กินอย่างไรหนึ่งก็อิ่ม นี่เขาห่อบ่ต้องเวลานะ
พอกัน
คือจะป่นปลา มันก็
ข้อยเข้ามาในเมือง ข้อยนั่งลิ้นนำไปในเมือง มื้ออื่น มื้ออื่นให้
แค่ดูอ่ะ คือปลามันป่น เราเรียกคนจากเป็นชีพนะคือเป็นชีพมาเป็นนกอ่ะ
หืม
ตัวอ่ะ
เอาไป
มันจะบอกเราใช้แล้วเขามาบ่
ตอนเราเข้ามาฮะ
มานี่
เป็นชีพบ่คนนะ
กินบ่หลายนะตัวเองยากเนาะกินหน่อย
เขาบอกคอยต้มข้าวเปียกเขาว่ะ
อืม
ลูกเขา
ขาถิ่มลูก ไปไหม
คนนี้เป็นแห้งเนาะ ฟังเสียงก็หู สุดหน้า สุดหน้าก็เลยที่สอง
พายุ บอยตอนนอน คือน้ำมากินหน่อยลูก เฮ้ย
เออเดี๋ยวที่สองหมดแล้วถึงจะ พออิ่มแล้วขอกะ
ไม่ได้ที่ว่า
พอจะได้ที่โจกเนาะ
พอได้ที่เก้า
ที่โจที่สาม
บอกกินหมก
อันไหมคือน้ำมากินนะ
น้ำข้าวเปล่า
กินไปเอาน้ำมากิน
แม่ไปเอาน้ำไม่พอแม่
เจ้าหันไปลูก
ไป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 ดิ
ไม่เห็นยังกับเสือนะ กินนะ
ฮะ
ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิพน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อน
บาย
บ๊ายบาย
คอยยัง